สวัสดีจ้า พี่น้องอุ๋งอิ๋งพาเลาะมาแล้ว เสียงแจ๋วๆมาคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้ะเฮียวันนี้เราทำอะไรกิน
ต้มไก่บ้านครับ
ต้มไก่บ้าน
แซ่บ
นี่เด้อจ้าวัตถุดิบก็มีนี่แหละข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมมะเขือเทศจ้า
ใบสมร่ม
ใบสมร่มน้ำ
ใบม่วงใบม่วงมาเท่า
โอ้หอมหอมทาน
ใบม่วง
ร้อนละจ้า เดือดบุบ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 เลยบัดนี้เฮาสิเอาไก่ใส่นะจ้าพี่น้อง ไก่บ้านเอาใส่ลงไป กินแต่ไก่บ้านแล้วพี่น้องแต่ว่าไก่บ้านนี่เป็นไก่ตีง่อนบ่ <laughs> เอาไก่ง่อนไก่บ้านไก่ตีง่อนพุ่นได้พี่น้องมาใส่อ้าวอุ้ย
ไก่เวียดนามไก่ก่อน
โอ้ โอ้โห นี่จ้า
ไป
โอ้ ดูหน้าคนทำไหม
แพ้วนี่
ไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาสิพาเอาสมุนไพรไปใส่อันนี้เด้อ ไปใส่ต้มไก่เอาแม่
โอ้คืองามมากแก
ปาดยอดไหม
โอลัวโอลัว
โอ้โห เอาเด็ดมา เด็ดมา เด้ <laughs> ไป มาใส่เลย
นี่อีกนึงมี
เออ
อีกหน่อยกัน
ยังยอดเกินเพิ่นว่า
ปึ๊บ
อ่ะ ใส่เลย ใส่เลย
งามเลย
ใส่เลยบ่ฮัลโหลปาดคือใส่หลายแท้
โอ้ยผมอารมณ์ยังดี
เอาสัตว์ใส่ลงไป
เป๊ะเลยหัน
<laughs> พี่น้อง <laughs> เราว่ามันสิได้ยิ้ม มันสิได้อารมณ์ดีแซ่บๆคนหน่อยจ้า
จะจมบาทนี่ไม่จมดีเลยบาทนี่
โอ้โห อุ้ยหอมหอมหอมพี่น้องอุ้ยพุ่นน่ะ
โอ้
งอนล้วนๆ
จองด้วยนี่จองได้ตอนนี้
<laughs> โอ้โห คือกินตับกินไตแท้ของมักบ่ของแซ่บ
เอาแบ่งกันจะเอาตับ
โอเค
อ๋อเดี๋ยว
มีมาเดือดคักแท้ป้าเดือดคัก เดือดคักพี่น้องเดือดคัก
เปิดเพลงไปยังไง
ปาดก็สิเดือดโพดอู้มันสิเปื่อยไวอยู่ดอกพี่น้องนี่ เปื่อยไวอยู่โอ้คนเห็นแตะตับกับไตเนาะคนนี่เนาะเอ้าเฮียอันนี้ใส่หยังนี่
หอมแดงหอมแดงครับกับแล้วก็ พริกแห้ง
เฮากีใส่ต้มแม่นบ่
แม่นจี้ให้มันหอมเวลาเราปรุงแล้ว
อ๋อ โอเคจ้าโอเคแต่แซ่บหอมโอ้หอมแล้วหอมแล้วเปื่อยแท้
นิด
เอาปรุงเลย
หน่อย
ผงขาวน่าจะแม่งัวบ่ ใส่ไปแดงน้ำมาสูตรนี่น้ำปลาเอียงอ่ะ
หอม หอมเปรี้
ใส่ลงไป
ผักชี กะเพราแดง เออโอ้หอมครับ ครับให้มันหอมครับ
ทีเด็ดให้มันหอมจ้า
กดลงไป ปึ๊บ
โอ้โห สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า ตักเลย ว้าย ตับไก่ ว้าย ตับ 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 อื้อหือ อื้อหือ
โอ้ สมุนไพรล้วนๆ
โอ้ หอมแท้ ปาด พี่น้อง เต็มหม้อมือลู โอ้โห เทน้ำจุก โอ้โห นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า